สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone ค่ะ
ค่ะเป็นเพจแท้บูชาเครื่องรางสายขาวของแท้จากทางวัด 100% ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
Topic ของเราในวันนี้ชื่อว่า
ครูบาอาจารย์อยากสื่ออะไร
วันนี้ขออัญเชิญบารมีของ
พ่
ปู่
อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ
ขอให้แพร่ออกมาแม่นยำราวตาเห็นนะคะ เดี๋ยวขอใช้น้ำมันเทพรันจวนก่อนนะคะ เป็นน้ำมันที่ปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวโนนะคะ เป็นน้ำมันที่ให้ผลในเรื่องของความเมตตามหาเสน่ห์นะ มีคนให้ความช่วยเหลือเรา นะคะ แล้วก็บางคนก็สามารถที่จะซื้อบูชาไปเพื่อที่จะไปถวายองค์เทพก็ได้มาปะพรมกับทางกับ สินค้า Product ของเราก็ได้เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับการปะตามตัวเพื่อให้เกิดเสน่ห์เมตตาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ทำการเลือกกองไพ่กันเนาะกองไพ่กองที่1คือ
น้ำมันเทพรัญจวนนะคะปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวโน ขนาด 15 ml นะ
ใช้ได้นานมากเลยนะคะ เปิดเข้าเปิดออกกลิ่นก็ไม่มีความเพี้ยนเลยนะ ส่วนกองไพ่กองที่2
พระสังนะคะปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวโนเช่นกันเดี๋ยวท่านจริงจะมีห่วงให้นะคะ ห่วงไว้คล้องได้
สีนี้จะออกเป็นสีทองนะคะ สีนี้นะ ทุกองค์ที่เราเลือกมานะคะ ค่อนข้างมีความสมบูรณ์นะคะ แต่ละองค์รูปร่าง จะไม่เหมือนกัน ส่วนกองไพ่กองที่3
องค์พระพิฆเนศประธานทรัพย์แสนล้านนะคะสีทองนะองค์นี้
จะเป็นจี้ขึ้นคอไปเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ส่วน พระพิฆเนศนี้จะพัดประทานในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะ ลองขอองค์ท่านดูนะคะ ท่านก็จะช่วยเหลือเราตามกำลังบุญบารมีของเรานะ หน้าที่ของเราก็คือการสร้างบุญบารมีไปนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งมั่นในสมาธิทำจิตนิ่งๆสบายๆ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใดนะคะ กองไพ่กองนั้นก็จะเป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
น้ำมันเทพรัญจวนค่ะ
เป็นน้ำมันที่ปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวโนนะคะ ปะแต้มเพื่อความเป็นสิริมงคล เรื่องความเมตตามหาเสน่ห์นะคะ แล้วที่สำคัญกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นเขาจะเป็นความหอมแบบว่ามวลดอกไม้ เป็นแป้งพาวเดอรี่หน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ ที่เยอะมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอวางตรงนี้นะ
มีสองสีนะคะ
ขออัญเชิญบารมีขององค์ปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำราวตาเห็นค่ะ
ครูบาอาจารย์อยากสื่ออะไร
เดี๋ยว CJ จะหยิบไพ่ให้คุณทั้งหมด10ใบนะคะ โปรดรับชมด้วยใจที่สบายๆนะ ถือว่ามาฟังนิทานกันสนุกๆนะ หยิบไพ่ออกมาทั้งหมด10ใบเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยใบที่1นะคะคุณได้ไพ่ Tower ฟ้าผ่านะคะฉับพลันนะแต่ว่าถ้าสำหรับบางคนก็จะเป็นเกี่ยวกับอาชีพของคุณนะคะเป็นอาชีพพวกเกี่ยวกับพวกของมือสองเอ้ยนะคะการซื้อขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆการก่อสร้างนะหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีโครงการที่จะ ต่อเติมทุบ อะไรอย่างเงี้ยตัวเรือนนะคะที่อยู่อาศัยสำนักงานนะคะหรืออาจจะมีอะไรในบ้านที่ว่ามันตกแตกก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคส่วนใบที่2นะคะได้ไพ่8ถ้วยนะคะ8ถ้วยขึ้นมาพร้อมกับ Tower ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวนะที่ว่า มันอาจจะแบบว่า คาราคาซังกันมานานแล้วอะแล้วมันเหมือนจะถึงเวลาที่จะต้องแบบว่าจบสิ้นกับปัญหานั้นแล้วอะอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะส่วนใบต่อมานะคะได้ไพ่10ดาบนะกองนี้ อยากแนะนำนิดนึงนะคะ อยากแนะนำนิดนึงในเรื่องของการทำบุญ นะคะทำบุญให้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่ามันดูแล้วนะเหมือนครูบาอาจารย์สิ่งของคุณอะจะมาเตือนก่อนล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเกิด เรื่องไม่คาดฝันแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคาราคาซังแล้วมันจะต้อง จบสิ้น ก็ได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะสร้างบาดแผลความเจ็บปวดให้กับเรานะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่เราจะต้องซ่อมแซม นะซ่อมแซมใช้เงิน ก้อนหนึ่งใช้เงินจำนวนหนึ่งด้วยนะ ส่วนใบต่อมานะคะได้ไพ่ราชินีถ้วยนะคะ ไพ่เดทนะคะไพ่นี้ไพ่เดทนะคะ ใครกำลังที่จะใครกำลังมีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะก็มีแนวโน้มว่าจะต้องแบบ ยุติบทบาทนะการย้ายที่ทำงานนะการจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องมี เรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแล้วอ่ะนะฮะ ขอให้คุณตั้งสตินะไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงมั่งนะคะก็ขอให้ตั้งสติให้มากๆนะ ไปทำบุญจะได้สบายใจ ด้วยนะคะการทำบุญเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทำให้เวลาที่เราเจอเหตุการณ์ ร้ายๆนะ มันจะได้เบาบางลงนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณระวังตัวนิดนึงช่วงนี้ใช้สติให้มากๆรอบคอบให้มากๆนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยอยากให้ไปเรียนรู้นิดนึงนะไปเรียนรู้เสริมเพิ่มความรู้ขึ้นมา นะเราจะได้มีบทบาทอะเราจะได้มีบทบาทแล้วก็จะได้มีความรู้ทำอะไรก็จะไม่พลาดอีกนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงด้วยนะมีโอกาสที่แบบว่ามันจะต้องใช้เงินในอนาคตนะ แล้วก็ไปต่อมานะคะได้ไพ่3ถ้วยนะคะ ตรวจร่างกายบ้างก็ดีนะคะไปตรวจร่างกายบ้างก็ดี ทำประกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ9ถ้วยนะคะ อาหารการกินนะคะก็ให้ระวังพวกรสจัดๆหวานจัดอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอะไรมันขึ้น ในเรื่องของ Death Tower 10 ดาบอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ จะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งขอแนะนำมากๆเลยอย่าประมาทในเรื่องของการทำงานอย่าชะล่าใจ นะคะพยายามแอคทีฟตัวเอง นะ โอเค ราชินีดาบนะคะ1ไม้เท้า บางคนก็ กำลังจะมีแนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานใหม่จริงๆนั่นแหละอยากได้งานที่ดีๆ อยากได้งานที่ เขาเรียกว่ามีเงินเดือนดีๆนะตำแหน่งที่ดีๆ เนาะแล้วก็ใบสุดท้ายท้ายสุดก็คือ8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าก็คือความขยันความ มุมานะ นะคะ จริงๆกองนี้นะดูมันไพ่ที่ร้ายๆมันออกมาค่อนข้างแบบหลายใบอะ หลายใบเลยอะมันอาจจะ ก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นการจบสิ้นของ ความสัมพันธ์ได้ข้อแรกนะคะแต่ว่าถ้าตอนนี้คุณมีความทุกข์นะ ต่อไปมันจะค่อยๆปรับตัวได้ นะคะส่วนอีกเรื่องนึงที่ครูบาอาจารย์คุณอยากเตือนก็เรื่องของตำแหน่งงานเรื่องงานมีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่แบบจะต้องแบบ ไปอยู่ที่ใหม่ นะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงก็เรื่องของสุขภาพ นะที่ CJ มองนะก็จะมีแบบอาจจะทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยนะคะตรวจเช็คร่างกายนิดนึงนะอย่าประมาทในเรื่องของอาหารการกินด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะประดังเข้ามาละนะมันจะเริ่มมีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยทั้งการซ่อมแซมเอ่ย หรือบางคนอาจจะแบบถูกพักงานอะนะคะ เราก็ต้องใช้เงินที่สะสมมาก็อย่าเพิ่งประมาทใช้แบบว่าเยอะนะคะ save หน่อย นะ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดอะก็มองว่าคุณมีความสามารถนะ 1 ไม้เท้าขึ้นอะ 1 ไม้เท้าขึ้นแล้วก็ 8 ไม้เท้าขึ้น หากว่าเราไม่ยอมแพ้เรามีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าอยู่นิ่งนอนใจอย่างเงี้ย นะ ทุกสิ่งและทุกอย่างมันอาจจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้เราจะได้เจองานที่ดีๆแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรที่มันดีๆนะคะบางคนก็อยากที่จะมีงานเป็นของตัวเองนะธุรกิจส่วนตัว ค่อยเป็นค่อยไปนะคะครูบาอาจารย์ก็บอกมาประมาณนี้จ้า
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่1นะคะขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินสามารถทัก inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
CJ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
พระสังนะคะครูบากฤษณะอินทวันโนนะเดี๋ยวจะมีห่วงให้นะคะ
สีนี้จะเป็นสีทองนะ ขออัญเชิญบารมีขององค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำเราตาเห็นค่ะ
ครูบาอาจารย์อยากสื่ออะไร
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถือว่ามาฟังนิทานกัน แล้วเดี๋ยวซีเจหยิบให้คุณทั้งหมด10ใบนะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะ ใบที่1นะคะ คุณได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ คนที่ได้7ไม้เท้าเนี่ย ก็มองว่ามันจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้าง ดีในเรื่องของการทำงานนะคะ มันมีความมุมานะ มีความขยันหมั่นเพียรอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมนะคะ เรียกว่าต่อสู้ชีวิตนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างแข็งขันมาก ขยันมากนะคะ การงานก็โอเคเลยนะ มันต้องมีความพยายาม ต้องมีความอดทนมากอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนใบที่2นะคะ ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ ก็ยังมีกำลังใจนะ จากผู้คนรอบข้างนะ จากคนรักที่จะคอยให้กำลังใจคุณนะคะ ออกไอเดียนะ ช่วยเหลือเรานะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วก็2ถ้วยเนี่ยก็เป็นในแง่ของสิ่งดีๆ ลูกค้าดีๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใบต่อมานะคะ ได้ไพ่10ไม้เท้า10ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างให้คุณอีกแล้วนะโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ งานชิ้นโตงานชิ้นโบนัสนะคะ แล้วก็ใบต่อมาคุณได้ไพ่ The Emperor ไพ่ของความยิ่งใหญ่ไอ้ไพ่นี้ก็ดีมากเลยนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นนักสู้ตัวยงเลยทีเดียวนะคะก็จะถามว่าประสบความสำเร็จได้ไหมได้สูงมากเลยนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยขยันหมั่นเพียรมากๆเลยสำหรับคนกองไพ่กองนี้นะคะแล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้สู้คนเดียวไงนะคะมัน มีไพ่ที่เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยที่จะ หนุนนำดวงชะตาอยู่ด้วยนะ แล้วก็ไปต่อมา5เหรียญถูกเตือนนิดนึงนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะนะค่าใช้จ่ายตรงนี้นะมันอาจจะหมายถึงการที่เราจะต้องไป อาจจะต้องแบบมีการสต็อกของสต็อกอะไรอย่างเงี้ยพวกซื้อนู่นซื้อนี่มาเก็บอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผลดีกับเราในเรื่องของงานนะคะซื้อมาขายไปอะไรอย่างงี้นะก็จะมีในเรื่องของการเสียเงินเสียทองอะแหละอุปกรณ์เดี๋ยวนี้บางทีนะวัตถุดิบ มันขึ้นราคาสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นค่าใช้จ่ายบางทีมันอาจจะต้องจ่ายไงแต่ว่าเราก็ ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ขอให้เก็บไว้นะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะหรือว่า ถ้าเราสูญเสียเงินก้อนนี้ไปมันก็ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากนะคะ การ มีหลักทรัพย์ไว้อะมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ โอ้ยเราก็ออกไปทางหลักทรัพย์แล้วสินะคะก็ถูกเตือนในเรื่องของการเสียเงินเสียทองเนี่ยแหละสรุปเลยฟังประมาณตรงนี้นะแล้วก็ไปต่อมานะคะได้ไพ่สี่ดาบนะคะอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพด้วยนะเช่นการปวดหัว บริเวณหัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เกิดจากอะไรบางทีเกิดจากความคิดมากเกิดจากความแบบว่าที่แบบร่างกายมันเหนื่อยอะ ร่างกายทำงานหนักอย่างเงี้ยนะคะ ใบต่อมาโอ้ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะก็ยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะมีความสุขความสำราญดีแล้วก็ดูแล้วมีโปรแกรมที่จะไปไหนพักผ่อนหรือเปล่านะคะ ใบต่อมาคุณได้ไพ่ ราชาดาบนะคะไพ่แห่งความแข็งแกร่ง แล้วก็ไพ่6ดาบอุ้ยไพ่6ดาบขึ้นมานะคะอยากภาวนาขอให้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่เนาะมันค่อยๆหายไปนะคะบางคนตอนนี้หลักๆเลยอะไม่แน่ใจนะในเรื่องความเจ็บป่วยหรือเปล่า นะคะ จะมีอยู่2อย่าง 1 ในเรื่องความเจ็บป่วย 2 ในเรื่องของธุรกิจ ช่วงนี้อาจจะรายได้อาจจะ drop เหนื่อยหน่อยนึงนะ อาจจะไม่หน่อยด้วยบางคนนะ แล้วก็รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามีข่าวดีอย่างหนึ่งนะ ว่าสถานการณ์นี้มันกำลังจะจบสิ้นไปแล้ว มันจะค่อยๆคลี่คลาย และจะมีคนมาค่อยมาเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ แล้วก็ไปสุดท้ายท้ายสุดนะคะ คือไพ่2ดาบ คนบางคนนะ บางคนนะคะ ได้ดี ในธุรกิจที่ถ้า ในธุรกิจที่แบบเรียกว่าออนไลน์ นะ อะไรที่แบบว่าเป็นออนไลน์เนี่ย เขาขอให้คุณมุ่งไปเลยนะคะ มันให้ผลดีมากนะคะ 2ดาบขึ้นมา แล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นๆน่ะ อยากให้เป็นแบบนี้นะ ด้วยความที่7ไม้เท้าขึ้นมากับ10ไม้เท้าขึ้นมา บางทีคิดเยอะ คิดเยอะคิดมาก ก็ผ่อนคลายหน่อยนึง ไปพักผ่อนไปเที่ยว สถานที่มีน้ำ อย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ ยังไงก็ สถานการณ์มันจะคลี่คลายนะคะ ก็ดูแล้วไพ่ของคุณไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นะ ก็มีคนช่วยเหลือแน่นอนค่ะ ประมาณนี้จ้า
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่2นะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินสามารถทัก inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
CJ และเพิงก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
องค์พระพิฆเนศประธานทรัพย์แสนล้านนะคะ องค์สีทองค่ะ
ท่านจะประทานความสำเร็จให้กับผู้ที่บูชานะคะ แล้วก็ท่านสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ แต่ไม่เกินแรงบุญแรงวาสนาของเรานะ ขอเชิญบารมีขององค์ปู่พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำเราตาเห็นค่ะ
ครูบาอาจารย์อยากสื่ออะไร
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ถือว่ามาฟังนิทานกันนะคะ
เป็นพลังงานโดยรวมนะ
10 ใบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะ ใบที่1นะคะ ขึ้นไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของการทำงานนะคะ ของการบริหาร ของการจัดการ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเดินหน้า ต้องเร่งรัดในการทำนะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความการแสดงออกถึงผลงานของตัวคุณอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ มันอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเสียโอกาสอะนะคะ ส่วนใบต่อมานะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะไพ่ The Empress ขึ้นมา เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงนะ ก็เรียกว่าจะได้ลูกค้าดีๆ ลูกค้าชั้นยอดด้วยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงแหละ แล้วก็ดวงจะมี มันเหมือนกับว่ามีการหนุนดวงเกิดขึ้นน่ะ เหมือนช่วงนี้ดวงชะตาของคุณน่ะ คุณอย่าอยู่นิ่งนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการงานเนี่ย คุณต้อง action active ลงทำ ต้องทำจริงๆ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยก็คือคนทำจริงนะคะ มันเหมือนจังหวะและเวลาที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนะ ใบต่อมา 6 ดาบ 6 ดาบคือการแล่นเรือ คือการแบบเห็นไหมเขาเข็นเรือใช่ไหมนะคะ พายเรือ การเข็นเรือ การจัดการ การเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ใบต่อมาคุณได้ไพ่ Judgment จบปัญหาจบสิ้นนะคะ มองแล้วถ้าหากว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรใดก็ตามนะ ปัญหาได้จบสิ้นลงไปแล้ว มันใกล้จะจบแล้วอะ หรือบางคนก็จะจบแล้วอะ มันถึงตอนจบแล้วอะนะคะ หากอยากขายอะไร ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะ แต่ว่าสำคัญเลย อย่างที่บอกคุณต้อง take action คุณจะอยู่นิ่งๆ นิ่งๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านเน้นย้ำในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อมาได้ไพ่9ถ้วย ไพ่ความแฮปปี้มีความสุขดีนะคะ ก็เรียกว่าครอบครัวแฮปปี้ดีแหละนะ ลูกน้องบริวาร ให้ความสุข นะคะ เหมือนว่างานของคุณเนี่ยจะเป็นงานที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างความสุขให้กับผู้คน นะคะ สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คน หรือเอาอย่างนี้ไหม ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้เป็นสายอาชีพที่ทำให้เขามีความสุขอะ เราก็แก้เคล็ดโดยการที่พูดคุยกับลูกค้าให้เขามีความประทับใจในเรา หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คุยกับลูกค้า เราก็พูดสร้างความประทับใจให้กับเจ้านาย นี่จะบอกให้เลยนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงนะ มันจะยิ่งทำให้อะไรรู้ไหม ทำให้การงานของคุณนะมั่นคงขึ้นนะ แล้วก็ไปต่อมา2ถ้วย เอ้ย กองนี้2ถ้วยขึ้นมาพร้อมกับ Judgment คือการได้พบเนื้อคู่ คู่แท้พรหมลิขิตของคุณเนี่ย จะได้มีการเจอกันยังไง เจอกันในเรื่องเนี่ยแบบการเดินทาง เดินทางเราได้พบได้เจออะไรเงี้ยนะคะ อยู่นิ่งๆจะไม่ค่อยได้เจอหรอกนะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นนะ ใบต่อมาได้ไพ่ The Moon The Moon คือโลกของจิตวิญญาณ Six Sense แล้วก็จะโดดเด่นก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ถ้าใครตอนนี้เศร้าๆอยู่นะ คุณต้องรีบแปลงพลังงานนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า วิธีที่จะทำให้คุณ คลายจากความทุกข์ได้ก็คือ 1 อาหารขนมนมเนยต่างๆ แล้วก็การได้พบเพื่อนใหม่ การได้ทำอะไรใหม่ๆ การได้ทำตามความฝัน นะ การมี passion อย่าจมอยู่กับความทุกข์ นะคะ อย่าจมอยู่กับความเศร้า แล้วก็ให้พักผ่อนให้เยอะๆ อย่าท่องราตรีมากมากนะ เพราะว่าบางคน The Moon บางทีมันหมายถึงกลางค่ำกลางคืนเนาะนะคะ มันก็ อาจจะไม่ดีกับสำหรับแบบคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อะไรประมาณนั้นน่ะนะ แล้วก็ไปต่อมา Queen of มันเหมือนเป็น Queen of Cups นะคะ ราชินีถ้วย โอ้ คู่ของคุณเนี่ยนะ ดูแล้วจะเป็นแบบว่าแนวแม่บ้านแม่เรือน แม่บ้านแม่เรือนอะไรประมาณนี้นะ ค่อนข้างเป็นอะไรที่คุณโอเคเลยอะนะคะ การดูแลเอาใจใส่ การเจอคนที่มี type ที่เดียวกันเนี่ย มันจะเด่นด้านนี้อะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะคะ มันจะโดดเด่นในด้านนี้มากๆ นะ แล้วก็ไปต่อมา Queen ดาบนะคะ ความแข็งแกร่ง แล้วก็ใบสุดท้ายท้ายสุดก็คือสี่ดาบนะ สี่ดาบบางทีหมายถึงการเก็บเนื้อเก็บตัว เอางี้ละกัน ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ท่านบอกว่าหากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ให้คุณ take action อย่าอยู่นิ่ง นะคะ บางคนเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ได้จัดการอะไรไปเลย เนี่ย มันก็อาจจะทำให้ ทุกอย่างมันเคลื่อนไหวไปค่อนข้างช้านะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ ไม่ใช่จะรอคอยอย่างเดียว ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่โอกาส แต่เราก็สามารถที่จะลงมือทำได้ เพื่อมันเปิดโอกาส ดวงคุณมีพระแม่คอยคุ้มครองนะคะ ดวงคุณเป็นดวงที่แบบว่ามีเซนส์น่ะนะ คุณจะมีความรู้สึกมาบอกเองแหละว่าควรที่จะต้องทำอะไรยังไงนะคะ แล้วก็คุณมีคู่นะสำหรับคนที่แบบไม่มีคู่ไม่มีอะไรเงี้ย จริงๆคุณมีคู่นะคะ คู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดีดีทีเดียวเลย แล้วก็ไออารมณ์ที่อยู่ในความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเปลี่ยนพลังงานน่ะ นะไม่งั้นมันก็จะแย่ต่อสุขภาพจิตของเรานะคะ ก็ เปลี่ยนกลายมาเป็นผู้หญิงทำงาน เป็นเหมือนราชินีถือไม้เท้าอ่ะเป็นคนที่จะต้องแบบนึกถึงความก้าวหน้าของชีวิต อย่าอยู่นิ่งเฉยๆ ไม่มีใครเขาดูแลเราได้ไปตลอดถูกไหมนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เนาะคุณจะต้องแข็งแกร่งให้ได้เหมือนราชินีดาบคนนี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งมากเลยนะเขาดูแลตัวเองเขาไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดูแลด้วยนะคะอย่านิ่งนอนใจกับบางสิ่งและบางอย่างนี่ท่านบอกมาซึ่งคุณจะรู้ดีที่สุดว่ามันคืออะไร นะโดดเด่นในเรื่องของการงานอาจจะเป็นการงานก็ได้เนาะแล้วในเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องภูมิแพ้อะไรด้วยนะคะเพราะถ้ามันเป็นแล้วเดี๋ยวมันจะลากยาว นะคะพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็บอกประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่ 3 นะคะ ขอฝากเพื่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินสามารถทัก inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
CJ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ